สวัสดีเพื่อนๆโอ้ยเสียงรถไฟ โอ้โหปวดขา รถไฟมาจากออสโลเพื่อนๆ จะเห็นว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปเต้นนะ เพราะทำงานแล้วเหนื่อยเต้นไม่ออก <laughs> เดินกลับจากที่ทำงานประมาณ2 กิโล น่าจะ2 กิโลกว่า เต้นไม่ออกเลยอะ <sighs> ร้อนด้วย ข้างหลังคุยโทรศัพท์ดังกับเราอีก ได้ยินไหมนะ ก็ ช่วงนี้ก็เดินค่ะเดิน วันนี้ก็ทำงาน เลิกบ่ายโมงครึ่งนะ วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ต้องเดิน ขึ้นเครื่องพรุ่งนี้ต้องขึ้นเครื่อง เสียงนกก็ร้องร้อง เสียงจริงๆนะไม่ใช่เสียงปลอมๆนะเต็มเลยบนต้นไม้อะ แค่นี้นะเพื่อนๆเดินขึ้นเนินแล้วเหนื่อย